สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ค่ะพี่น้องคะสวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะ <laughs> วันนี้ที่สวนค่ะพี่น้องค่ะที่สวนเนาะทำงานเสร็จไปแล้วกิจวัตรประจำวันก็คือเสร็จแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวทรายจะพาเก็บรูบาร์บวันนี้เนาะแต่ว่าจะพาชมผลไม้ก่อนพี่น้องค่ะช่วงนี้กลางเดือนกรกฎาคมไม่ใช่ เว้าผิด <laughs> กลางเดือนกันยาค่ะกลางเดือนกันยายนค่ะเนาะพี่น้องคะก็จะมีแอปเปิลออกเยอะมากแอปเปิลเก็บเกี่ยวแอปเปิลนะพี่น้องเนาะพี่น้อง ใครจะพาเบิ่งแอปเปิลเยอะกองขี้ดินคิดฮอดพี่น้องคิดฮอดบ้านเฮามาเก็บนำกันพี่น้องค่ะเนาะมันจะเป็นแบบสวนช่วงนี้ตรงนี้จะเป็น orchard ก็คือสวนผลไม้ฝั่งสวนผลไม้นี่มันจะเยอะเนาะแอปเปิลมันคือมันปลูกได้ แบบว่าเหมือนกับทั่วๆไปตามสวนเรานะแม่พี่น้องค่ะตามสวนบ้านเฮาที่เป็นผลไม้ทั่วไปของเขาเหมือน อันนั้นเนาะพี่น้องเหมือนบักซิดาเหมือนหยังบ้านเฮาเบิ่ง ใส่ให้เบิ่ง แดงเต็มค่ะเห็นบ่ ก็คือตอนนี้แอปเปิลเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเนี่ยโอ้ยจะมันสะอ่อนหลาย เต็มต้นค่ะพี่น้องเอ้ยบ้านนี้โลนกองขี้ดิน โลนกองขี้ดินพี่น้องเอ้ยมีแต่ บักแอปเปิลทั้งนั้นเบิ่ง <laughs> อยากให้เด็กน้อยบ้านเฮาแบบว่าเก็บกินเนาะพี่น้องเนาะ วิ่ง เล่นเก็บกินนำกันมันก็ธรรมดาละจ้ะหมายถึงว่าถ้าเป็นของ ที่มีหลายก็บ่อยากกินกันจังซี่นะจ้ะ ช่วงมันบ่มีก็ยาก อันนี้มันหลายเกินนะพี่น้องเนาะเบิ่ง ควบคุมแสงบ่ได้เด้อจ้ะ <laughs> เพราะว่าแสงบ่พออยู่ในสวน <laughs> นี่แบบนี้สวยสวยแบบนี้อร่อยค่ะ แล้วสิใส่สิกินให้เบิ่งแบบนี้ ลูกเล็กๆนี่แต่อร่อยนะพี่น้องค่ะ เป็นพันธุ์ของเพิ่นแบบนี้เลยมึง หุ่นเสียงนกเสียงกา พันธุ์นี้อร่อยเหมือนกันค่ะพี่น้อง กรอบมากๆพันธุ์เนี่ย หวานฉ่ำพี่น้องคะกรอบหวานฉ่ำเพราะมันจากต้นเนาะเด็ดออกจากต้นทันทีกินทันทีมันก็จะกรอบๆนี่ ถ้าจะพาตัดรูบาบพี่น้องคะรูบาบเนาะ เดี๋ยวผลไม้ ใส่ถุงไว้ก่อน <laughs> กินหลายหน่วยแล้วอิ่มเนาะ รูบาบ ที่พาตัดตั้งแต่ หลายๆรอบแล้วพี่น้องคะ ตั้งแต่โกโดนแล้วเนาะอันนี้มันก็ขึ้นมาเป็นรอบที่ 3จ้ะที่จะได้ตัดนี่เป็นรอบที่3เด้อพี่น้อง ประมาณนี้ รอบที่3ก็สิตัดเพราะว่าเสียดายมัน เอาถิ่มไว้กับ บ่อันนั้นก็สิมันก็สิตายไปแบบนี้เห็นบ่ ก็เลยสิตัดเอาเลือกเอาอันงามๆมันตัดเนาะค่ะรูบาบก็กินได้เหมือนไส้ผ้าเห็ดขนมจ้ะเขาเอาไปทำขนมเนาะค่ะพาทำของหวาน เห็ดพายเห็ดนั่นเห็ดนี่ได้หลายอย่างพี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะเดี๋ยวหน้าหนาวนี่เขาก็สิ บ่เกิดแล้วอันนี้คงจะเป็นรอบสุดท้ายพี่น้องเนาะ ถ้าหน้าหนาวก็คือบ่มีหยังเลยตรงนี้นะเนาะ อันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วทรายจะพาตัด ตัดใบมันออกก่อนพี่น้อง อันเขาบ่ให้กินใบมันได้พี่น้องใบมันนี่เป็นพิษจ้ะเขาไม่ให้กินเนาะกินแต่ลำต้นมันจ้ะนี่ ทรายก็จะตัดไป ฝาก คนที่เพิ่นกินเนาะจ้ะเนาะแค่ หลายคนอยู่ใส่ถามเพิ่นจะเอาบ่นะคะเอาอยู่นะคะเพราะว่าถ้าอยู่นี่เพิ่นก็ ไม่กิน หมายถึงมันเยอะกินไม่หมดนะจ้ะ ก็คือเราก็ มีโอกาส เราก็ตัดไปฝากเพื่อนบ้านค่ะตัดไปฝากเพื่อนเรา คนที่เพิ่นกินนะจ้ะเนาะ นี่รูบาบ <laughs> ชื่อเพิ่น แปลกๆเนาะจ้ะชื่อเพิ่น <laughs> กินดิบก็ได้เด้อจ้ะเด้อมันจะเป็นแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องที่ทรายเคยอันนั้นให้เบิ่งเดี๋ยวทรายจะหาต้นน้อยๆที่ ทรายเคยเฮ็ดให้เบิ่งหั่นล่ะ มันก็จะปอกเปลือกค่ะมันจะเป็นมีเปลือกนี่ เหมือนสายบัวบ้านเฮาจ้ะจะมีเปลือกเนาะพี่น้อง ปอกจังซี่ แต่ว่าตอนเฮ็ดขนมเขาบ่ปอกเด้อแต่ว่านี่คือยามจะกินนะจ๊ะยามจะกินใส่กระปอกแล้วกินดิบแบบนี้แล้วก็จ้ำเกลือกินมันจะเปรี้ยวเนาะจ๊ะเนาะจะเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวเหมือนบักขามหน่อยมั้งทรายคิดว่าเนาะแต่ว่าจะบ่ได้เปรี้ยวจี๊ดปานนั้น เอาฝานเป็นท่อนๆ ตำ ฝานเป็นท่อนๆมาสิแล้วก็เอาตำก็ได้พี่น้องเนาะนั่นล่ะ แต่ว่าคนอยู่นี่เนี่ยเพิ่นอันนั้น เพิ่นเอาเฮ็ดแต่ขนมเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่ได้เอามาตำมาหยังกินเด้ แต่ว่าเฮาตำกิน เฮาคิดเอาเองนะจ๊ะ <laughs> อันนี้มัน นั่นแล้วบ่เอา เอาแต่อันที่สวยๆพี่น้อง มันกอนี่งามๆจ้ะ ปาดใบมันออกมันถึงจะเห็นค่ะ นี่เจ้าเบิ่ง เฮ้ยนี่ เห็นบ่ ฟังเสียงนกนะพี่น้อง ฟังเสียงนกเสียงกานะพี่น้องเด้อ โอ๊ย โอ๊ยค่ะ สวยจ้ะ แต่ว่าชื่อบ่ม่วนเนาะ ชื่อเพิ่น รูบาร์บว่าซั่น <laughs> แต่ว่าอยู่นี่คนเขาเจ้ากินดีดี ผู้เฒ่าเขาเจ้ากินดีค่ะ นี่เห็นไหม อันนี้ก้านยาวงามอยู่ นี่นะจ้ะ มันสิตัดเอาบัดนี้ ก้านกำลังพอดีส่ำนี่จ้ะ กำลังพอดี บ่ให้มันใหญ่เกิน บ่ให้มันน้อยเกินเนาะ ถ้าใหญ่เกินมันจะอันนั้นพี่น้อง มันจะเป็นแบบเส้นใยมันแข็งเกินนะจ๊ะเนาะ เพิ่นว่ามันก็จะบ่แซ่บยามไปเฮ็ดขนม คือกินเฮ็ดได้ แต่ว่าบ่แซ่บเท่าอันที่พอดีพอดีแบบนี้เนาะ ถ้าก้านใหญ่ๆ อวบๆ ใหญ่ๆ แห้งๆ แก่ๆ หมายถึงว่าก้านแก่ๆ น่ะนะ เขาเอิ้นแก่เนาะ มันแก่เกินมันก็สิ เปลือกมันก็สิแข็งน่ะนะจ้าพี่น้อง มันก็จะบ่แซ่บนะ อุ้ย กำลังพอดีพอดี ถ้าซื้ออยู่ห้างก็แพงเลยพี่น้องเด้ ตัดไปฝากเขาเจ้า มันใส่หลายแล้ว ใส่เอาใส่ช่องแข็งไว้จ้ะ แบบเฮาตัดไปแบบนี้แล้ว เฮาก็ไปตัดเป็นท่อน เป็นท่อน เป็นท่อนเนาะ ล้างให้สะอาด แล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ ให้เฮ็ดขนมตอนหน้าหนาวพี่น้อง หน้าหนาวมันบ่มีเด้ มันบ่เกิด โอ้ย อันนี้ <laughs> โอ้ย หัก รูบาร์บ รูบาร์บ ชื่อเพิ่นกะแปลกๆ คือไส้ว่านี่ล่ะ <laughs> นี่เห็นไหม มันเหี่ยวเหรอ มันเหลืองแล้วบ่เอาจ้ะ ถ้าเหี่ยวเหลือง อันนี้ใหญ่โพด นี่ เราตัดไปเพื่อเพิ่นเอา ลำใหญ่เกิน มันเหี่ยวแล้ว แต่บ่มีเวลาตัด ถ้ามันอาทิตย์ก่อนนี่พอดีเลย พวกมันนี่ แต่ว่าบางลำมันก็พอดี ส่วนหลายก็พอดีแหละจ้ะ โอ้ นั่นแหละ เหลือกอนี่บาดนี้พี่น้องเอ้ย นั่นละพี่น้องคะ ชีวิตต่างแดนของไส้ ส่วนใหญ่ก็สิมีแต่แบบนี้แหละเนาะ ไปสวนไปนาไปทำนาทำไร่กับสามี แล้วก็มาสวน แล้วก็ดูแลแม่สามี แล้วก็ส่งลูกไปโรงเรียน ดูแลลูกเต้านะพี่น้องขาเนาะ ถ่ายทอดชีวิตต่างแดนของไส้ให้เบิ่ง แต่ละคนเพิ่นก็มีชีวิตที่แตกต่าง หรือไม่ก็คล้ายๆ กันนิดๆ หน่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ นั่นละ ก็อันใดเห็นแนวแปลกๆ ใหม่ๆ ก็อยากให้เห็นนำกันเนาะ คือจั่งซี้บ้านเฮาบ่มีเนาะ มันก็ให้เบิ่งนะคะ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกิน เป็นพืชเป็นผัก แต่ว่าเอาไปเฮ็ดผล โอ้ย ไปเฮ็ดอันนั้น ไปเฮ็ดของหวานเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นไปเฮ็ดของหวาน เพิ่นจะบ่ได้ไปเฮ็ดอาหารคือเฮาตัวนี้ แต่ว่าพวกทรายเอาไปดัดแปลงใส่แกงส้มก็แซ่บเด้พี่น้อง ใส่แกงส้ม ส้มได้ดีเลยเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะจ้า <laughs> เนาะ มื้อนี้ก็พาตัดรูบาร์บเนาะพี่น้อง แล้วก็สิเมือบ้านไปรับลูกเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณมากๆ นะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า บักองุ่นบางพวงก็กำลังสุกเด้อพี่น้อง บางพวงก็ยังเขียวอยู่ องุ่นทั้งหมดเลยจ้ะ ไปทางนี้เบิ่ง นั่นเขียวแล้วเด้ โอ้ ตัวเริ่มจะสุกแล้วเด้ตอนนั้น พี่น้องค่ะ พุ้น พวงทั้งพุ้นเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มจะสุกแล้ว เดี๋ยวสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่เก็บกินได้เนาะ คิดว่าเนาะจ้ะเนาะ ทางนี้มันบ่โดนแดด บ่อันนั้น